สวัสดีครับวันนี้เราอยู่นะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะก็จะพาทุกท่าน มากันที่วัดนางพญา อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะ นี่ ก็ วัดนางพญานะก็เป็นวัดประวัติศาสตร์ ทั้ง แต่ครั้งเป็นราชธานี นะครับ นี่ มาได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ครั้งเมื่อ พระนางวิสุทธิกษัตรีขึ้นครองเมืองพระพิษณุโลกเมื่อราวปี 2095 นะ ถึง 2100 ชาวเมืองพิษณุโลกจึง เทิดพระเกียรติ ขนานนาม วัดที่ พระนางบูรณะขึ้น ใหม่ว่าวัดนางพญาตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันนะ นี่ทางเข้าวัด นางพญานะฮะ ก็จะมีพระอุโบสถวัดนางพญา แล้วก็มีองค์พระนางพญาอยู่ด้านในนะ เปิดตั้งแต่ตี 5จนถึง 19.00 เขาก็บูรณะใหม่นะปรับภูมิทัศน์ใหม่อย่างสวยเลย นี่
ไม่เราจะไม่ได้
วัดนางพญาด้านหน้าก็จะมี พระสังกัจจายนะ นี่ ไปดูด้านในกันครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
ใคร เราจะเราบอกเขายัง แล้วเขาจะให้หนูส่งใหม่เหรอ
ด้านบนเป็นครุฑนะฮะเนี่ยครุฑ ไปดูด้านในโอ้โหองค์พระ นางพญา สวยมาก สมเด็จนางพญาเรือนแก้ว
ขยับไปนิดนึง
ก็เป็นพระพุทธรูปนะบริเวณภายในโบสถ์นะ นี่พระนางพญาเรือนแก้วนะ สวยสดงดงามนะครับ ก็เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะนี่เสมาของวัดนางพญา ด้านหลังก็จะมีเจดีย์เก่าๆนะครับเจดีย์เก่าๆ อยู่บริเวณด้านหลัง ก็ตั้งแต่สมัยพระนเรศวรนะครับทุกท่าน นี่บริเวณหนึ่งจุดด้านหลัง ก็จะมีเจดีย์เก่าๆ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะก็สามารถมา เยี่ยมชมที่วัดนางพญานะ แล้วก็วัด ที่จะติดกันเลย3วัดด้วยกันก็คือ วัดนางพญาวัดราชบูรณะแล้วก็ วัดใหญ่ นะ พระพุทธชินราชนะฮะ เป็นเจดีย์เก่าๆนะ อยู่ด้านหลังตรงนี้ เหมือนจุดบูชาวัตถุมงคลนะ ที่จุดเก่า น่าจะปิดหรือว่ามาเช้าไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวพาไปเดินชมอีกจุดหนึ่งนะ ปกติเนี่ย จุดบูชาวัตถุมงคลเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า นี่ด้านหน้าตรงนี้ นะ แต่ วันนี้น่าจะไม่แน่ใจว่า ไม่มีหรือเปล่าหรือว่าปิดไปแล้ว หรือว่ายังไม่เปิดนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เป็นตรงนี้ ออกมา ข้างๆนี้ก็จะ เป็นอีกจุดหนึ่ง นี่ พระมหาเถรคันช่อง นะพระมหาเถรคันช่อง วัดนางพญา ตรงกลางก็จะเป็นพระนพ พระพนรัตน์นะวัดป่าแก้ว ตู้วัตถุมงคลเปิดกี่โมง
ไหนคะ
ตรงข้างใน
ข้างในจะ เปิดทำพิธีพุทธาภิเษกวันที่22ค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตอนนี้ปรับปรุงอยู่
อ๋อปรับปรุงอยู่
ค่ะ
แล้วตรงนี้ ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้จะมีก็คือของในส่วนของวัดราชบูรณะอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ แล้วข้างในวัดใหญ่ก็ยังไม่มี
ไม่มี
อ๋อ นี่ครับ วันที่22กราบไหว้ครอบครัวสมเด็จพระนเรศวร นะคาถา บูชาพระบรมรูป5พระองค์เนาะ มะอะอุนะโมพุทธายะอะสังวิสุโล ปุสะพะพามานา อุกะสะ นะทุ อิติปิโสภะวานะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอ กราบไหว้ ขอทั้ง5พระองค์ขออภิบาลรักษา ตัวข้าพเจ้าและปวงประชา ให้ปราศจากโรคภัย อันตรายใดๆทั้งปวงและมีความสุข ตลอดกาลนานเทอญนะ ไปดู บริเวณจุดด้านบนนะ นี่ อันนี้เป็นสมเด็จพระนเรศวรนะ ข้างในก็ทำบุญเครื่องสักการะ ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลนะแก่ท่านและครอบครัวเนาะ ชีวิตการงานเจริญรุ่งเรืองเจริญ รุ่งเรืองเงินทองไหลมาร่ำรวยเถิดนะฮะ อันนี้ก็เป็นเครื่องถวาย สมเด็จพระนเรศวร มหาราชนะ แล้วก็ พระมหาธรรมราชา แล้วก็พระสุพรรณกัลยา พระวิสุทธิกษัตรี อันนี้องค์ขาวนะพระเอกาทศรส สำหรับใครที่ สนใจปฏิทินนะฮะเนี่ยทำบุญ40 บาท ก็จะมีปฏิทินวัดนางพญานะ จังหวัดพระพิษณุโลกนะฮะนี่ ก็เป็นภาพบรรยากาศภายใน นี่บรรยากาศภายในนี้เลยนะ จากจุดนี้นะเดี๋ยวไปกันที่วัด ราชบูรณะ นะ อยู่ติดๆกันเลย เดินไป ไม่กี่ก้าวถึงเลยนะ จุดบูชาวัตถุมงคลนะ ก็ยังไม่เปิดนะให้ ได้บูชากันนะ นี่สมเด็จ นางพญาองค์ใหญ่ นะอยู่จุดด้านนี้เดี๋ยวเข้าไปชมกัน นะครับยังจุดบริเวณด้านในเนาะนี่ โอ้เขาปรับภูมิทัศน์ใหม่ เนาะ ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะ นี่ ไปดูนางพญาองค์ใหญ่นะ นี่ นางพระยาองค์ใหญ่ นี่วัดราชบูรณะนะอยู่ติดกันกับวัดนางพญาเลย นะนี่ วัดราชบูรณะจังหวัดพิษณุโลก สำหรับจุดบูชาวัตถุมงคลนะอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยวพาชมกันนะ สำหรับ วัตถุมงคล ของทางวัดราชบูรณะนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับวัตถุมงคลนะนางพญา พระนางพญานะอยู่ด้านในนี้เนาะเดี๋ยวพาเข้าไปชมกัน นี่ด้านในนี้เลยนะครับมีสมเด็จนางพญา นะ แบบ3 นิ้วปิดทอง 3,500 แล้วก็อันนี้7 นิ้วขัดมันนะ6,900แล้วก็ปิดทองนะ7 นิ้ว 12,000 บาท ด้านในก็มี นี่วัดราชบูรณะนะ 1,500 บาท อันนี้เป็นนางพญา ปี 2460 8,000 บาท อันนี้ 5,000 บาท นี่นะแล้วก็อันนี้ 3,000 บาท กรุ นะของ ปี 2460 นะ พระนางพญาอันนี้ก็เป็น พุทธศิลป์เลยนะ999รุ่นปาฏิหาริย์มนต์นางพญานะ999 999ก็จะมีหลายแบบเลยนะ888ด้านนี้เป็นเหมือนกันนะ โหด้านใน300,000นะ 300,000แล้วก็มี 1,500,000 นางพญาน่าจะเป็นกรูนะครับนะนี้ 1,500,000นี่แล้วก็ พุทธศิลป์ที่ชมเมื่อสักครู่นี้อันนี้ 3,000นะเป็นพิมพ์หน้านางนะนี่เป็นพิมพ์หน้านาง 3,000 นะ นี่ 3,000 นะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นพิมพ์อกดำนะพิมพ์อกดำ 5,000 บาท นี่พิมพ์อกดำ ก็จะมีพิมพ์หน้านาง นะแล้วก็พิมพ์ อกดำด้านนี้อ่ะแล้วแต่ราคาเลยหน้าพิมพ์หน้า คุดนะนี่ 8,000 บาท นี่ อันนั้นเอาจอกเขียวๆหน่อยเขียวคกนะเขียวคก 20,000 บาท พิมพ์นาคครุฑอันนี้พร้อมเลี่ยม 2,500 นะฮะ 2,500 แล้วก็อันนี้299 299เนื้อเงินล้วน ปาฏิหาริย์มนต์นางพญาเนาะ อันนี้399อันนี้เป็น499ครับแล้วก็อันนี้รุ่นปาฏิหาริย์ อันนี้องค์ละ300นะองค์ละ300แล้วก็299เป็นรุ่น พุทธบูชา559 299อันนี้ก็เป็นพระพุทธชินราช300 299พระนางพญา59นี่พร้อมเลี่ยม500ออกปีไหนพี่ชุด64นะ500ปี64แล้วก็ นี่300นะ300รุ่นปาฏิหาริย์ นี่ก็500แล้วก็มีองค์เล็กนะ499กับ399อันนี้เป็น องค์จิ๋ว299อันนี้รุ่น60พระอรหันต์200นี่มีผงเก่านะผงเก่าปี2522อันนี้ปาฏิหาริย์มนต์นางพญานะนี่ แบบพุทธศิลป์999 999 888ก็พร้อมเลี่ยมเลย ถ้าปีลึกๆนะก็ปี2460 ด้านหลังก็มีองค์ใหญ่นะฮะ องค์ใหญ่ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ วัด ราชบูรณะนะที่อยู่ติดกับวัดนางพญาเนาะ คาถาสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบนะฮะแล้วก็นะมะนะนะนะฮะ กล่าวตาม วันเลยนะเนี่ย ยังไงก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวัดราชบูรณะก็มีฝั่งโน้นด้วยนะสามารถเข้าไปชมได้เหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ นะด้านในเราก็จะมี หลวงพ่อสำลีนะสามารถไป เจิมมือได้นะฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นเลยนะ ท่านก็จะเจิมมือแบบนี้เลย ยังไงก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะวัดนางพญาวัดราชบูรณะมา2วัดเลยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ